อ่ะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Balzelef นะครับวันนี้เราจะมาดู Balzelef เปิดกาชา
Fuck this shit man
จบจบ พอ
Shut the fuck up ไอสัตว์ <laughs> ไป Miyabi ไป ตอนนี้เจ็ด
อ๋อ
เรียบร้อยดินึกว่านึกว่าเรียงเหมือน
ห้า
เอช อาร์ ไม่ใช่อ่ะ
มันไม่เลี่ยงให้กันดิอื้อ
มีคนเปิดผิดตัวดิ
ยังดี
สีสีค้ำๆสีค้ำๆหน่อยโอ้ไม่ค้ำ
มันค้ำยังไงมันแดงให้ก่อน แล้วโซคาคุกูตันแล้วนะ
เอาก็แจกไปเปิดนี่ไงดูตอนหมุนดิอย่าเพิ่งกดข้าม
ก็
เออเนี่ย
เออ
หมุนนี่ไง
ไม่หมุนแล้วไปพอ
ค่อยข้ามสิครับ รออะไร
ข้ามไปเออเซโต
โอ้โหยังไม่มีวี่แววครับของ
มันมีวิธีดูฟังเสียงนะแต่
ฟ็อกเชียนโก
ไม่ แต่ไม่รู้แม่งฟังยังไง
มันจะเงาวับ ไม่วับอีกแล้ว จบละ
ไม่หมายถึงมัน
มัน
หมายถึงก็บอก
จะมีวิธีฟังเสียงเพลงอยู่มั้งแต่ไม่รู้ฟังยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังออกแล้วฟังไม่ออกเลย
มันจะ มันจะไม่เพลงหลังจากนี้ดิ เพลงมันจะเปลี่ยนอยู่ อ่ะ หมดละครึ่งเหลือครึ่งหมื่น เสียไปแล้วห้าพัน
มีการันตีหรือเปล่า
อ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไหมรุน
ไม่ออก ไม่
ไม่มีการันตีใช่ไหม
ไม่ ไม่มีดิ <laughs> จะมีได้ไง สามสิบห้าครั้ง เออ
ออกก่อนได้ไหมรุนบอก
เออ ออกก่อนได้ไหมอะ มึง
โอ้โห
มึงจะไม่ออก มันลึกแล้วนะ แต่มึงจะให้
โอ้เอสแต่เอสามตัว
แล้วมึงให้ตัวซ้ำมาทำไมวะ ไม่เล่น
โลฟรีโลฟรีโลฟรี
ก็หลบฟรีดิ
อา
เออ่
มันตันแปดสิบก็เหลืออีกประมาณตอนนี้ก็ห้าสิบแล้ว
เนี่ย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 น่าจะออกเนี่ยออกแล้ว
ควรจะออก
ซอ
ไปครับ
ซอ
ไปครับโลที่เจ็ดสิบห้านะครับ
ว้าว
โอ้โห
ลึก <laughs> ลึก
กูจุกมาก
โคตรลึก
โอ้โหมิดด้าม
กูจุกมาก
เรียบร้อย
โอ้โห แล้วถ้าหลุดนะ กูเจ็บช้ำเลยคราวเนี้ย เออ กูว่าละ
นะครับ
เก้าสิบห้า กูเหลืออยู่เก้าร้อยละ
ว่าย ว่าย
ตังกูเหลืออยู่เก้าร้อยละ มันก็ควรจะออกอะ ไม่ออกก็ควรจะ กูก็โกรธอยู่อะ
หนึ่งสองสามสี่
yeah
หน้าหน้าหกนี่เอาไว้หลุดอ๋อ
yeah วันหลุด
ไอ้เหี้ยมีคนแช่งกูด้วยสัส
เอ๊ะ
ไม่ดิ ระดับเนี้ย
อ่ะมันเรื่องเสียงอังกฤษ
อ่าใช่ กูยังไม่เปลี่ยนเลย แต่เดี๋ยวก็น่าจะไปเปลี่ยนแล้ว เพราะกูชอบเสียง Miyabi ญี่ปุ่นมากกว่า
ประจำตัว
ประจำตัวประจำตัวกดกดกด
ประจำตัวไม่ค่อยจุกเท่าไหร่
ไปไปแลกแลกแลกไปแลกไปแลก
เออไปแลกก่อนแลกก่อนแลกก่อน ห้าสิบโลไปแล้ว ครึ่งต่อครึ่งก็
ได้เปิดได้อีกยี่สิบอ่ะเปิดได้อีกยี่สิบ
น่าจะ เปิดได้ยี่สิบอะ
เฮ้ยมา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 ได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นแล้วได้กลิ่น
ได้กินได้กิน
ได้ กลิ่นได้กลิ่น
ไอ้นี่ได้กิน
กลิ่นมันกลิ่นมันยากว่ะ มันมันหยาบมากเลยอะ
ทะเลใช่ไหม
อ่ะหมุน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 โอ้
ไม่ไม่ไม่หมุนดิ ไม่ไม่เหลืองเลยแม่ง
กลิ่นกลิ่นชายหาดด้วยกลิ่นทะเล
กินทะเล
อย่าดิอย่าอย่าพูดถึงอย่าพูดถึงทะเลดิอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิ
ไปครับ วุ้นวุ้นวุ้น
<coughs> ไม่บุญให้กูอะโอ้โห
อาวุธบิลลี่โอ้โหอาวุธเปเปอร์
ไป ไปไปไปเปิดเอฟบี ไอ
อ๋อเปิดเอฟบีไอ
ก็ยังได้อยู่ มันยังมันยังฝืนโชคชะตาได้อยู่เว้ยกูเชื่อมั่น
พอ
อ๋อ
ไม่ไม่พอ
พอพอ
สองสองโล ไม่พอดิ
ไม่ถึง
มันไม่ถึงแต่
ไม่ถึงสิบ
กูเปิดเคาะได้ไหมอะ
ไม่พอ
ไม่พอมึงมีสิบเองนะ
<laughs> มีอยู่สิบ
เศร้าอ่ะ
ไปเปิด เอฟ บี ไอ
เปิดเคาะก่อนก็ได้
เปิดคอ
เดี๋ยวนะไปเคาะเอาก็ได้วะยี่สิบเก้า
อันนี้อันนี้อันนี้คอต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอได้
มีเคาะแบบข้ามด้วย
เออได้ เอ มาจะซื้ออีกใบ ใช่ปะ
ใช่มันจะน่าจะซื้อได้อยู่มั้ง กูไม่อยากจะเสียเวลาด้วย ข้ามๆไป รอ
เนี่ย
นับ
ไม่รูนเนี่ยถ้ามึงเก็บสิบโลอ่ะมันมันมันได้ฟรีเลย มึงได้โล
อันนี้ก็ได้เหมือนกันถ้ามันออกเอไง
ไป
ห้า
มันมีค่าเท่ากันไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รีบ อืม
ไม่เท่ากันดิสิบโลมันการันตี
อ้าวแต่เดี๋ยวกดทีละใบกดทีละใบมันก็
<laughs> มันก็ถ้าได้เอก็มันก็ได้เหมือนกัน
ใช่
นี่ไงได้ไปว่ะ
มันก็ได้เหมือนกันไม่ต่างกัน
โอ้แต่ไม่ได้ตัวละครอ๋อมันไม่มีมันไม่ใช่ตู้ตัวละครนี่หว่า
ตู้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 อาวุธ
ตู้ ตู้ตู้
กดทีละใบมันก็การันตีติดไม่ใช่เหรอวะเกมนี้อ่ะ
สองโล
เออสองใช่
เจ็บช้ำว่ะเฮีย โอ้ยออกเถอะกูขี้เกียจแล้ว
<laughs> ออกช้าขี้เกียจเล่น
แม่งฟาร์มนานไม่ใช่หรอกเพชรอะ
เออบัตรมหัศจรรย์
เออว่ะใช่ก่อนที่จะกดมันต้องรอบสุดท้ายแล้วนี่ว่ะกูต้องด่าไอ้เฮียเพชรก่อน ไอ้เฮียเพชร
เอ้า
แล้วกด ไม่ต้องพูด
กูเฉย
มึงเงียบปากไปไอ้เฮียเพชร ไม่ออกว่ะ
อ่าไม่ว่ะ
จบละ ด่าเพื่อนไม่ได้ว่ะ
ได้อย่างไร
ได้อะไร
<laughs> ได้ด่าเอ้า
ไม่ไม่ไม่แต่ไอแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะไอรูดาบรูดาบเพชรอ่ะมันเปิดออกเกมอะไรวะ
มึงหลงอะไร
ลูซี่ลูซี่มาจากไหนวะ
ไม่รู้ลูซี่มาจากไหน แล้วเหมือนจะเหมือนจะเกิร์ลฟอนไลน์กูด่ามันได้แล้วสิบโลแรกได้เลย
อ่าดีไง อ๋อปืนใช่ปะ
<laughs>
เออ
ด่าบางทีเดียวแม่งดอกเลย
มันมันมันไม่รู้ตัวด้วย
เร็วมาก
<laughs> มันไม่รู้ตัว
เร็วมาก
ตีไปว่ามึงมีเก้าโลในในคลังอะตอนนี้
ก็เก้าโลต้องใช้เวลานิดนึงแหละและอาจจะต้องฟาร์มเล็กๆน้อยๆแต่นี่คือจบจบสิ้นกันละ
รอบัตรมหัศจรรย์ก็ได้ไม่ก็รอเก้าไม่ก็รอ
ไม่ก็นิ้วไม่ <coughs> ไม่ก็นิ้วมหัศจรรย์เลยดีดนิ้วเลย
มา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  <laughs> ใจเย็น มึงใจเย็นอันนั้นอันนั้นก็เกินไปหน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ซื้อแล้วได้พลังงานแล้วก็เพชรนิดหน่อย
อ๋อ
เก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหเดี๋ยว ไป
เอ๊ะไอตัวก็โอเคแล้วเหลือยี่สิบเอ็ดกว่าโล
ไปครับทันดิกเชิญต่อเลยครับบอลลูนลงจากเวทีแล้ว
หมด กูได้ตัวก็พอแล้วเอาจริงอะ แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวอาวุธอะถ้ามันหลุดก็ก็ก็เครียดหน่อย แต่ถ้าได้ก็ดี ไปจบ ได้แค่นี้แหละ